9 ผู้ช่วยสีไม้มีไว้ได้ใช้แน่ ชิ้นแรกเลยนะคะที่ถามกันเข้ามาบ่อยมากเลย ก็จะเป็นทิชชู่ตัวนี้นะคะ เป็นทิชชู่ซับน้ำมัน อเนกประสงค์นั่นเองนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าเลยนะคะ การใช้งานของปีที่จะใช้ปีว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะนิยม หรือว่าอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ ว่าผู้ช่วยตัวนี้ มันใช้งานคู่กับโซเวนนะคะโซเวนคืออะไรอย่าลืมไปดูคลิปเก่าก็คือ ปีจะนำโซเวนใส่โหลแก้วไว้นะคะ ตัวนี้จากนั้นวิธีการใช้ก็แค่ปาดเขานะคะกับตัวนี้ เพื่อเอาน้ำมันส่วนเกินของพู่กันอันนี้ออกแล้วก็ไปใช้กับงานสีไม้นะคะ แค่นี้เองอันนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะคะสำหรับทิชชู่ตัวนี้ยังไงก็พับซะหน่อยนะคะ ให้มีความหนาถ้าเกิดบางๆเนี่ยอาจจะติดโต๊ะได้นะคะ แล้วก็ ใช้แบบนี้ โซเวนตัวนี้นะคะก็ เป็นผู้ช่วยสีไม้ด้วยพร้อมกับตัวนี้นะคะ ยังไงอย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆนะของปีอันนี้ก่อนนะคะ ผู้ช่วยตัวต่อมาของเรานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยเป็นยางลบไฟฟ้านะคะยางลบไฟฟ้านะคะจะแพงหรือไม่แพงก็แล้วแต่เลย แต่ขอให้มีมอเตอร์ที่แรงๆไว้นะคะ ส่วนตัวที่ของปีใช้เป็นประจำก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ดูความถนัดจับละกันนะ ใครชอบอย่างไหน น้ำหนักแบบไหนคือแต่ละคนชอบไม่เท่ากันนะคะ ถ้าปีถนัดตัวนี้ส่วนใหญ่ปีก็ถนัด ตัวนี้แล้วก็ด้วยความที่ตัวเองชอบสีชมพูไง <laughs> ตัวนี้ก็จะถนัดมากที่สุดนะคะ น่าจะเห็นในหลายๆคลิปนะคะน้องจะมีเสียงแง้นๆตามกำลังถ่านนะคะถ่านถ้าเกิดแรงเขาก็จะมีกำลังแรงมากขึ้นทำให้เราลบในส่วนที่เราจะต้องการทำไฮไลท์ในส่วนของสีไม้นะงานสีไม้นะคะ หรือว่าอาจจะลบสีนั้นทิ้งออกไปเลยก็ได้นะคะ ยิ่งแรงยิ่งดีนะคะ ก็มีไม่กี่ตัวเองที่ปีใช้นะคะ ก็คือสะสมมาเรื่อยๆก็ดูว่าตัวเองถนัดอันไหนนะถ้าเป็นรุ่นเก่า เลยอ่ะน้องเขาก็จะเป็นคล้ายๆหัวแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วปัจจุบันเนี่ยในปี2ปีหลังตัวรุ่นของกบ ไม่ใช่กบ ในตัวรุ่นของไอ้เนี่ยยางลบไฟฟ้าตัวนี้นะคะเขาก็จะมีหัวให้เราเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนเป็นหัวใหญ่ได้ ดูตัวอย่างของอันนี้ละกัน ตัวอย่างของ2ตัวนี้เห็นไหมเขาสามารถเปลี่ยนเป็นหัวใหญ่ได้เปลี่ยนเป็นหัวเล็กได้ในชิ้นเดียวกันนะคะ ตัวนี้มีไว้ดีกว่านะยังไงก็มีไว้ดีที่สุดยังไงได้ใช้แน่นอนนะคะ ในส่วนที่ใครกำลังทำงานสีไม้ที่มี ความเข้มข้นสูงมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ embossing นะคะ หรืออุปกรณ์ใดๆก็ได้ที่จะทำให้มันเกิดเป็นรอยนะคะ เป็นรอยนูน เป็นรอยลึกนะคะ embossing ก็ของปีเองเนี่ยจะมีอยู่หลายแบบนะคะ ตั้งแต่หัวเล็กยันหัวใหญ่เลย ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของงาน แล้วทีนี้ ในคลิปเก่าๆปีได้เคยลองทำให้ดูแล้วนะคะ แล้วทีนี้ก็จะมีเพิ่มเติมก็คือเป็นตัวนี้เลย เป็นตัวนี้นะคะ คุ้นๆอยู่ไหม อันนี้เป็นตัวตัดกระดาษนะคะ ตัดกระดาษบล็อกสีน้ำนะ ตัวนี้สามารถทำให้เป็นลายได้ ถ้าใครหา embossing ไม่ได้นะคะ ให้ใช้เป็นตัวนี้นะ ตัวนี้อย่าให้คมนะคะ อย่าให้น้องเขามีความคมมากนะ เพราะไม่งั้นเขาจะตัดกระดาษของเราออกไปนะคะ ยิ่งกระดาษถ้าไม่หนานะ ก็อาจจะขาดได้เลย แต่ส่วนใหญ่ตัวนี้ ในงานในต่างประเทศเนี่ยถ้าเกิดเขาหยิบอะไรไม่ได้เขาอาจจะใช้ตัวนี้ แต่เขาจะใช้ในกรณีที่ เป็นกระดาษสีน้ำ เพราะกระดาษสีน้ำมีความนุ่มแล้วก็มีความหนามากๆนะคะ ตัวนี้จะทำให้เกิดร่องได้ดีกว่านะคะ ตัวนี้เลยอย่างตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ ตัวนี้เหมือนกันนะคะ เป็น ส่วนต่อของมีดคราฟ มันมีมีดคราฟอยู่แล้วก็มีส่วนต่อตัวนี้สามารถนำมาใช้งานได้เหมือนกัน ดูแล้วกันว่าเราหาอะไรได้นะคะ ยังไงถ้าเกิดว่าใครเป็นสายสัตว์เนี่ยได้ใช้แน่ๆตัวนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะต้องทำเป็นร่องหนวดที่อยู่ตรงช่วงของตัวสีของขนแบบเนี้ย ที่ถ้ามันอยู่ในช่วงของสีอย่างเงี้ย ความขาวของมันจะออกโดยไม่ต้องใช้ไฮไลท์ค่ะ ตัวต่อมานะคะที่คิดว่าต้องใช้แน่ๆ แล้วก็สำหรับปีเองก็ใช้บ่อยด้วยนะคะ ในการทำไฮไลท์ที่เป็นสีขาวเน้นๆเลย อาจจะเป็นในส่วนของแววตา อาจจะเป็นหนวดที่อยู่นอกพื้นที่นะคะ อยู่ส่วนของบนกระดาษด้านข้างอะไรประมาณนี้ หรืออาจจะเป็นในส่วนต่างๆ อะไรก็ได้ที่มันจะต้องใช้ที่เราจะต้องเห็นชัดๆว่ามันเป็นสีขาวเน้นๆนะคะ ก็จะเป็นพวกกลุ่มพวกของเจลขาวนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าของปีจะใช้เป็นประเภทไหนบ้าง ก็ที่สะดวกและง่ายๆหน่อยก็จะเป็นพวกแท่งนะคะ ตรงนี้นะ อันนี้พวกแท่งก็แล้วแต่ว่าจะชอบใช้แบบไหนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ในราคาที่เขามีราคาถูกอะไรประเภทนี้เขาอาจจะเขียนบนงานที่เป็นสีไม้ที่ขึ้นเงามากๆไม่ได้นะคะ มันจะเขียนไม่ติดอย่างพวกของ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีหัวเป็นประเภทนี้ ประมาณนี้นะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนละกัน ถ้าหัวเล็กเราก็จะทำงานที่เป็นเส้นได้ดี แต่ให้เลือกนิดนึงนะคะว่า ตัวไหนที่สามารถขึ้นกับงานสีไม้ที่ขึ้นเงาได้ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ระบายที่ให้มันเกิดเงามากๆนะคะ ยังไงอะราคาย่อมเยาตัวนี้ใช้ได้แน่นอนนะคะ ส่วนถ้าเกิดมันขึ้นเงามากๆ มันก็จะมีปัญหา เพิ่มไปก็คือ เราจะต้องใช้กับหมึกเจลขาวอะไรพวกนี้นะ ประมาณนี้ปีมีหลายยี่ห้อเลย ดูประมาณนี้นะคะ แล้วก็หาพู่กันน่ะชุบน้ำนิดนึงก็ได้ แล้วก็ปาดปาดออก แล้วก็ค่อยจุ่มตัวนี้ไปเพื่อลดความเข้มข้นของตัวเจลขาวนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ที่เป็นแบบกวอตนะคะ เป็นโอเปนะคะ เป็น super โอเปไวท์ของอากิระกวอตตัวนี้นะคะ สามารถมันคือถ้าเป็นในหมึกขวดอะไรพวกนี้มันอาจจะมีความเข้มข้นสูง ปีคิดว่านะ ในบางยี่ห้อนะคะ ถ้าอย่างตัวนี้จะเข้มข้นน้อยหน่อย สามารถปาดงานได้ แต่ส่วนพวกโอเปพวกนี้สามารถผสมน้ำได้ ตัวนี้ผสมน้ำได้นะคะ นิดนึงแล้วก็เอาป้ายคือจะเห็นได้ชัดเจนกว่า แล้วก็ control ได้ง่ายกว่านะคะ ก็มีงานปีมีงานที่ใช้กับตัวนี้เลยนะคะ นำมาใช้ผสมน้ำแล้วก็ทำเป็นเส้นได้ดีนะคะ ก็เลือกเอาว่าจะชอบใช้ประเภทไหน ใครมีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะคะ ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นผู้ช่วยที่จะทำให้เราประหยัดสีมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะเป็นตัวไหน ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้นะคะ ความจริงแล้วทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับตัวแท่งไม้ตัวนี้นะ จริงๆเขาเป็นกระดาษทรายนะคะ แล้วก็เย็บติดไว้สองด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ปีก็นำกระดาษทรายมันหมด เห็นไหม เห็นรอยแม็กตัวนี้ไหมคะ พอดีกระดาษทรายของเขาหมดน่ะ ปีก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแผ่นตัวนี้แทนมาติดไว้นะคะ ซึ่งไม่เปลืองเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราใช้กับกระดาษทรายที่เขาให้มา มันจะต้องดึงออก มันจะมีความสิ้นเปลือง ก็ซื้อไอ้ตัวนี้มาเพิ่มนะคะ ตัวนี้เป็นใบตัวนี้นะคะ ใช้กับพวกชาโคนะ ตัวนี้นะคะ แล้วปีก็รำคาญมันแค่นั้นเอง มันใช้ลำบาก ก็เลยเอามาใช้กับตัวนี้แทน มาติดตั้งไว้กับตัวนี้นะคะ ไม่พอ กระดาษทราย กระดาษทรายจริงๆสามารถใช้ได้ ทำไมมีเป็นตั้งขนาดนี้ <laughs> แต่ไม่ได้ใช้นะ กระดาษทรายเป็นกระดาษทรายที่ของปีเอามาเป็นแบบขัดไม้นะคะ เลือกที่มันความละเอียดให้แบบเยอะๆนิดนึงนะคะ ก็จะได้ดีหน่อย เห็นไหม เห็นตัวสีตัวนี้ไหมคะ สามารถทำได้นะ ถ้าเกิดเราต้องการให้ประหยัดสีหรือหัวมันทู่อ่ะ โดยเฉพาะพวกแว็กเบสพวกเนี้ยเขาจะมีความทู่นะคะของไส้ได้ไว ทีนี้เราก็นำมาฝน ถ้าเกิดมันทู่แล้ว แต่ว่าเรายังไม่อยากเหลานะ เราก็นำมาฝนกับตรงนี้ ยังไงก็ได้นะคะ เห็นไหม แล้วเห็นความแหลมของเขาเพิ่มขึ้นไหมคะ โอเค เอาค่ะ <laughs> น้องหักพอดีเลย ตัวนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวปีจะเปลี่ยนให้เป็นพิทมาตัวนี้ละกันที่เขาชอบหักบ่อยๆ ไม่ใช่หักบ่อยๆ ที่เขาชอบกุดบ่อยๆนะคะ แล้วก็หลายๆท่านรู้สึกสิ้นเปลือง เราก็เอามาไถเพื่อให้เขามีความแหลมมากขึ้นในกรณีที่เราจะต้องการความแหลมนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ใช้ได้ เดี๋ยวปีจะใช้ให้ดูนะคะ เราก็แค่ฝนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็อย่าลืมไปเคาะฝุ่นออก เห็นไหม เดี๋ยวปีทำให้มันกุด นิดนึง ปีไปทำให้มันกุดมานิดนึงละ แล้วปีก็อยากได้ความแหลม เพิ่มขึ้นโดยที่ไม่ต้องเหลานะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าการเหลามากๆจะทำให้มันเปลืองใช่ไหม เราก็จะได้ความแหลมประมาณนี้ นะคะ ใช้สำหรับสีชอล์กได้ด้วยนะคะ สีไม้ก็ได้นะคะ ยังไงมีติดตัวไว้ก็เพื่อให้เราประหยัดได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ผู้ช่วยชิ้นต่อมานะคะของปีก็จะช่วยในการทำไฮไลท์นะคะ ก็จะเป็นคัตเตอร์ คัตเตอร์เป็นที่เกี่ยวกับงาน craft นะคะ งานตัดสติกเกอร์ งานอะไรที่ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนี่ประมาณนี้นะ น้องจะเป็นคัตเตอร์แบบนี้ในรุ่นแรกๆที่ปีใช้ก็จะเป็นแบบนี้แต่ระมัดระวังเรื่องความคมของเขานะคะ เขาสามารถกรีดกระดาษให้ขาดได้ หรือทำให้มันเป็นร่องทำให้เกิดสีเข้าไปอุดที่ร่องได้นะคะ ก็คือกระดาษอะ ถ้าเป็นสีน้ำถ้าเป็นกระดาษสีน้ำนะคะ ปีไม่แนะนำให้ใช้ตัวนี้เลย ห้ามใช้ตัวนี้เลยนะคะ โดยเฉพาะกระดาษที่มันเป็นคอตตอนแท้ๆนะ เพราะมันจะเป็นรอยเลย พอเป็นรอยแล้วมันจะเกิดปัญหาน้องเขาจะเป็นขุยขึ้นมานะคะ ตัวนี้น่าจะเคยเห็นปีนำมาใช้ทำไฮไลท์บ้างนะคะ ในคลิปหนึ่งนะ ส่วนที่ปัจจุบันปีใช้นะคะ ก็จะเป็น ตัวนี้ นะ ก็เลือกเอาว่าชอบรุ่นไหนละกัน แต่ของปีใช้ก็เลือกมา2รุ่น ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ต้องไปซื้ออะไรมากมาย ก็คือตัดใจถ้าเกิดคุณต้องการใช้งานจริงๆ ใช้งานแน่ๆ แน่นอนอะไรแบบนี้ ซื้อให้มันดีนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้กระดาษมันขาด ตัวนี้ก็แค่ใบมีดเป็นเซรามิก มีหัวมนต่างจากใบมีดคราฟทั่วๆไปนะคะ ที่มันจะเป็นใบแหลมกรีดกระดาษขาด ส่วนตัวนี้แค่ขูดสีออกไปได้เท่านั้นนะคะ ตัวนี้ก็จำเป็นไหม ก็จำเป็นสำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ แต่สำหรับบางคนก็ใช้ทั่วๆไปก็ได้ แต่สำหรับใครที่ทำงานระดับสูง แล้วก็มีมูลค่าสูงๆ ก็แนะนำให้ใช้ดีๆไปเลยดีกว่าค่ะ แต่มันแพงเหมือนกันนะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวไปชิ้นต่อไปเลย อุปกรณ์ชิ้นต่อมานะคะ เดี๋ยวปีจะรวมกันไปเลยแล้วกันนะคะ ตอนแรกปีก็ว่าจะแยกนะ แต่รวมกันดีกว่า เป็นยางลบนะคะ ที่ปีใช้ในงานสีไม้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราดูทีละตัวก่อนละกันนะ ปีให้ดูตัวนี้ก่อน 2 ตัวเนี้ยดูผิวเผินก็คือเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันแตกต่างกันนะ คือแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกัน ถ้าดีๆหน่อยที่ปีนิยมใช้นะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เขาจะไม่เหนียว ไม่ติดมือ ไม่ติดกระดาษ ไม่ติดดินสอ ไม่ติดอะไรเลย <laughs> แต่ว่าลบได้นะ ลบได้ทั้งกาไฟอะไร ลบสีได้ออกหมดนะคะ แล้วก็ใช้ในการปั้นนิดนึง ในการที่เอาเศษสีเข้าไปข้างใน ส่วนอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ยี่ห้อที่เราสามารถหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไป เห็นไหม ตัวนี้เลย เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม เขาจะติดดินสอออกมา ประมาณนี้ มันเกิดความรำคาญนะคะ ในการใช้ มันไม่ได้ติดดินสออย่างเดียว ถ้าคุณไปวางทิ้งไว้บนกระดาษสักพักหนึ่งนะคะ มันก็จะติดกระดาษไปด้วย ทำให้มัน เก็บงานได้ยากขึ้น แล้วก็ลำบากมากขึ้นนะคะ ตัวนี้แต่ตัวนี้ก็สามารถใช้ลบได้ แต่ห้ามวางติดกับอะไรไว้นะคะ หากล่องให้มันก็ได้ เพราะถ้าเกิดมันวางในกล่องมันก็จะติดกล่องเหมือนกันนะตัวนี้ แล้วก็มันจะรู้สึกว่า หนึบหนึบมือเหนียวมืออยู่ตลอดเวลานะคะ ในการใช้ อันนี้ยังไงก็ลองไปเลือกให้เหมาะสมกับตัวเองดู ยางลบ ซับสีที่มันดีหน่อยไม่ค่อยติดมือ มันก็มีทั้งถูกและแพง แต่ต้องไปหากันเอาเองนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นยี่ห้อที่ปีใช้ประจำอยู่ มีราคาสูงหน่อยนะคะ แต่ว่าในแอปส้มอ่ะ จะมีราคาถูกอยู่ ยังไงลองไปดูนะคะ ซื้อติดไว้หลายๆก้อน เพราะว่าตัวนี้มันอยู่มานานแล้วมันก็ยังไม่เป็นอะไรนะคะ ยังใช้งานได้อยู่แม้จะโดนร้อนอะไรก็แล้วแต่ แต่บางยี่ห้อนี่ก็คือเหนียวไปเลยนะ ยังไงลองเลือกใช้ดีๆนะคะ ตัวต่อมาที่ปีจะรวมนะคะ รวมกันไปข้อ7 ชิ้นที่ 7 ชิ้นที่ 8 ไปเลยก็คือจะเป็น ยางลบนะคะ ยางลบจริงๆจะใช้แบบไหนก็ได้นะ แต่ถ้าสำหรับสีไม้คุณจะลบสีไม้เพื่อแก้งานน่ะปีแนะนำให้ B เยอะๆขึ้นไป ยิ่งดินสอสีไม้เกรดอาร์ติสนะคะ ยิ่งต้องใช้จำนวน B เยอะ อันนี้ตัวนี้ร้านค้าแถมมาให้ปีนะคะ เป็นแบบ 8B นะ ตัวนี้ 8B มันมีข้อจำกัด มันก็ลบยังลบทั่วไปได้ แต่ข้อจำกัดของเขาก็คือในเรื่องของการลบบนกระดาษสีน้ำนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างอันตราย และก็ถ้าเกิดเราใช้โซเวนบนกระดาษสีน้ำด้วย ไม่ควรจะใช้ตัวนี้ลบนะ ตัวนี้จะเหมาะกับในบางกระดาษนะคะ โดยเฉพาะกระดาษคอตตอนก็ต้องเลือก มันก็ค่อนข้างจะเลือกนะ นะคะว่ามันจะอยู่คอตตอนตัวไหน อาจจะยี่ห้อนี้ได้ ยี่ห้อนี้ไม่ได้นะคะ คือน้องเลือกเหมือนกัน เรียบร้อยสำหรับกลุ่มยางลบนะคะ ชิ้นที่ 7 ชิ้นที่ 8 ที่ควรมีติดไว้และต้องมีนะคะ ก็มาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ที่มีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ แต่ว่าจำเป็นต้องมีนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ แปรงปัดโต๊ะ นะคะปีเพิ่มให้ตัวนึง <laughs> เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์นิดนึง แล้วก็เป็นแปรงแบบทั่วๆไปนะคะ มันจำเป็นมากไหมในการใช้ก็จำเป็นอยู่สำหรับงานสีไม้ โดยเฉพาะหลายๆท่านที่ทำงานมีเศษขี้ยางลบ หรือเศษขี้สีจากพวก wax base หรือจากการลงโซเวนแล้วลงสีทับ มันก็จะเกิด เศษสีขึ้นมาได้นะคะ พวกนี้ก็จะจำเป็นในการ ปัดนะคะจำเป็นมากในการปัดฝุ่นปัดเศษออก ปีไม่แนะนำให้ทำการเป่า ถึงแม้เราจะติดเรื่องการเป่า แต่น้ำลายมันจะกระเด็นลงไปบนนั้น แล้วจะทำให้เกิดปัญหาในบางกระดาษที่ไม่ได้รองรับน้ำ มันจะโป่งขึ้นมานะคะ 2 ตัวก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เอาไว้ใช้ปัดนิดๆหน่อยๆนะคะ บนภาพต้องมีนะ ต้องมีสำหรับคนที่เล่นสีไม้เยอะๆ จะได้แบบรวบรวมไปทีเดียว ถ้าเราเป่ามันก็จะไปข้างหน้า แต่ถ้าเราปัดมันก็จะลงข้างล่างนะคะ รวบรวมทีเดียว แล้วก็เป็นตัวนี้ ตัวเด็กๆที่หลายๆท่านไม่คิดว่าเราจะใช้ได้ ปีเคยรีวิวตัวนี้ไปแล้วนะ ก็คือซื้อมาใช้ แต่ตัวนี้มัน ก็รีวิวไปแล้วแหละ แต่ว่าตัวนี้ ก็คือเด็กๆเขาจะใช้กัน อาร์ติสก็จะไม่ค่อยใช้ แต่ปีก็มาเริ่มใช้ เพราะว่ามันน่ารำคาญตรงที่มันเก็บยากแล้ว การปัดงานน่ะ บางทีอะ ถ้าเราใช้มือในการปัดงาน ซึ่งนิสัยมันก็ติดอยู่ตรงนั้นแหละ แต่มันต้องมาแก้ทีหลังใช่ไหม ให้เราใช้ตัวนี้ดูด เวลาเราปัดงานเงี้ย เศษน่ะ มันก็จะไปตามงานไปด้วย ตามระยะทางที่เราปัดใช่ไหม ตัวนี้ใช้ดูดดีกว่านะคะ ตัวนี้หาง่ายๆนะ หาที่ราคาสูงนิดนึงเขาจะมีมอเตอร์แรงหน่อย แต่ถ้า ราคาเด็กๆอย่างเงี้ย อาจจะดูดขี้ยางลบไม่ขึ้นนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครอยากให้ปีลองตัวไหนหรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ ยังไงคลิปอย่าลืมติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ